น้ำปกติ
รอฟังใส่น้ำร้อนใส่ใส่น้ำร้อนสิ
น้ำหมดฮะ
ใครโทรมาของฟังเหรอ
ยังเบิดได้เฮา
เอา
อย่าเพิ่งแป๊บเดียว
เราทำแค่ครึ่ง ทำแค่ครึ่งเดียวนะคะ ปลาดองรัสเซียของ ยายอะไรนะ
ทีที
จีจี้ จีจี้อะไร
ทีที่ เปิดไข่
แม่ยืมน้ำร้อนก่อนนะลูกแม่ยืมน้ำร้อนฮานาก่อนนะใส่เยอะไหมเราใส่แค่ถุงครึ่งเดียว อุ้ย อุ้ยคือแต่งดีแท้
อุ้ยยืมโซนทางนั้นอีกอุ้ย
ยืมก่อนนะ ไม่ใช่ช้อนฮานา
น้ำน้อยไหม
แต่ว่าเหมือนซีเหล็กฮานาเลย ยังมีใครโทรมานะบอกโทร ไลน์ไปบอกหรือเฟซไปบอกพ่อฮานานะว่าอย่าเพิ่งโทรมา แม่กำลังจะ รีวิวมันก็เป็นแข็งๆใช่ปะ
ที่บึกน้ำหน่อยไง
มันก็ เราต้องใส่น้ำเยอะๆหรอ
เป็น
อุ้ยน้ำไหลไปมันจะเป็น
นี่ก็ใส่ใส่แบบนี้
นี่ หรอ
เยี่ยมกับว่ามีสารมีเสือ
มอมี่อุ้ยอย่าเพิ่งพูดแทรกได้ไหมกำลังจะถ่ายคลิปอยู่นี่
เอ็นหัว
มืดจังเลย
เอามีดปะ
<laughs> มืดอะไรบุ
เอามีดปะ มีปากแม่คนอื่นไป
อื ม
เอาถึงขั้นแต่คนหนักไปแล้วนี่
อุ๊ยผัก ผักผักซี่ผักซี่ผักซี่
ยี่ได้
ผักซี่มาผักซี่มา
แต่บ้าผมสิเดี๋ยวไปเลี้ยง
เออนี่
มันมีในหนังยังไง
ผักซี่ผักซี่
ผักซีอะไร
ผักซี่ลาว ผักซี่ลาวผักซี่ลาว ฟาดอีแม่กับแตง แม่ก็แบบว่าดีมากเลยอ่ะผัดอะไรนะผัดบวบ ใส่กุ้ง
อ่ะไปเลี้ยงหลัง
อุ้ยมันเป็นแล้วพี่ฟางอันเนี้ย
ไม่อยากกิน นั่นบทเหรอ เหมือนยังไง
ผักซีเอามาผักซีอุ้ยอยากจิ้มปะ ขอกิน
เดี๋ยวเหนียวมันหมด
แล้วพี่ปุ๊กตัดคลิปไม่เป็นอ่ะทำไง
เออไม่อยาก
ทำท่าหน่อย
เตรียมทุกอย่าง ดัง
อันนั้นก็เบิ่งเขามือกี่บาท
เรา <laughs> นี่นะคะผักชีเราก็จะมากินกับ
ผักกาดขาวออกมาใส่แปะกันน่ะ
อุ้ยอันนี้เป็น อุ้ยกล่องมันบ่ได้เบิดวะ
โอ้มันจะได้บทยังไง
เบิ่งเด้อ แล้วเสียงใครยายจี้ใส่จวดโอ้ไม่ใช่ยายจี้ใส่จวดมานะ
ดึงบัดนี่ทัก
<laughs> เออ
อย่าไปตัวอะไร
กันตามแม่สิ
ยายอย่าอะไรนะ
แกเหรอมีมีด
ยาย ยายอะไร
ได้จีซื้อ
ยายจี้ปลาดองจีจี้ป่นไข่ ใช่ไหมป่นไข่ ไปกดมาในต๊อกต๊อก มันดูตลกนะแต่ว่า เราจะลองชิมดู
ก็ตลกจริง
<laughs>
ๆ
โอ้ย
นี่
อุ๊ยเราเปิดหมดเลยเราจะกินหมดไหมเขาบอกว่ามันอร่อยมาก
ผมต้องเทได้ไปปลูก
ดมก่อน
โจ้จากว่าที่
อืมอืม
ไม่ใช่แต่ซ้ำเหรอ
ซ้ำใดซ้ำใดมัน
จานมันอาจจะเทไม่ได้อะยังจะพูดแต่ช้อน
เอาช้อนมาตักก็ได้
โอ้แล้วบ่ เกิดกัน
ไม่มีช้อน
หาเอ็มมือเต่า ทุ่มปลา
พี่ปุ๊กว่ามีช้อน
ดี
อุ๊ย
อ๋อ เก็บไว้หอไว้
อีหยัง
กินเขา
อ๋อนี่ไง
อุ๊ยมันก็ได้เยอะอยู่
อ่ะเผาถั่ว
แต่ว่าเราบ่ได้เปิดกินทันทีมันจะแซ่บคือเขาว่าบ่
ตอบว่าเกินมือหนึ่งมันก็เป็นไรหรอก
ไม่เรา มันก็เย็นเย็นเย็นอยู่แต่ว่า เขาบอกว่าหัวหอมอันนี้อร่อยมาก แล้วก็ลองกินเฉย
เป็นตาแมวเลยแถว เป็นตาทุกคนจะตาย
ๆเอาสามชิ้นนะฟังสามชิ้นก่อนนะ
โอเคแล้วก็ไปเลย
อันนี้เราก็เทน้ำออก
นิดนึง
ว้ายฮาน่าเห็ดหยังพี่ฟังเบิ่งฮาน่าเขาบอกว่ากิน
อุ้ยกินเลย
ตั้งแต่เกิดมาในเป็นชีวิตคนหนึ่งไม่เคยกินปลาบ่เคยกินปลาส้มลองแล้วนะคะทุกคนหืม
ใช่ อืมอุ้ยเหมือนซูชิเลย
เหรอ จริงเหรอ
หอมๆอ่ะก็ไม่ได้แย่พี่ปุ๊ก
อืม
มันเป็นหอม
รสชาติมันเหมือนซูชิเลย
ๆมันหอมๆเหมือนซูชิเขาว่าห้ามกินหนังมันนะ
ลองดู
เขาว่าหนังมันกินไม่ได้พี่ปุ๊ก
ใช่เหรอ หนังกินไม่ได้เหรอ
ใช่มันหยาบเดี๋ยวต้องรูดบนเขาซี
เอาเหรอรูดมั้งเขาเหรอ
รูดกิน เป็นไงมันผสมมากไหม
เขาบอกว่าให้กินกับอันนี้
เขาแต่งกันหลายปานใดก็คือ
เดี๋ยว
นี่เด้ใช่
แต่งฉากหรูหราแน่แต่เขาบอกกัน บิ๊ก
พี่หนุ่ย
อุ้ยอย่าปากอย่าปากมันเขาอ่ะนี่อย่าเพิ่งเบาพื้นคน
บิ๊ก
อะไรอย่าเกา
คำแรกเออจะลองกินคำแรกนะคะ ที่เขาบอกว่ากินแบบนี้อันนี้ด้วยใส่อะไรวะอืมลองดูฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใจกินก่อน บ่ทันได้รสชาติว่ะ
อีหยัง
พี่ปูขอตังปฏิทานกินไหม
ไอ้เนื้อมันไม่มีกลางบ่
ขอ ขอกินจั่งซี้
อืมแล้วก็รูดเอาไหม
เอาเอาคำใหญ่ๆขอคำใหญ่ๆ จั่งซี้ติ
คือบ่ซักที่หลัง
แล้วก็
รูดเอาเลย
รูดเอาจั่งซี้เลยเหรอ
อืมอืม
อืม
มันกินหนังไว้ให้บ่ต้องรูดออก
เหรออืม
เอส อาร์ ได้กินไหม ไปค่ะนะ เดี๋ยวบ่เป็นไง หูจักรสชาติไปนี่
หรือเขาต้องกินเย็นๆวะ
บ่เกี่ยวหรอก
เหรอ
ไปเรียนมาสิมึง
ฟังลอง ฟังลอง พี่ปุ๊กบอกรสชาติ
แต่ว่าบ่ชอบนะ
เอาลองเราต้องลองต้องรู้ทุกอย่าง
กินได้ไม่ให้ไม่แข็ง
มาเราลอง ฟังฮือฮืออะไร
ถ้ามันแปลก
ก็มันมันบงก็เป็นรสชาติอย่างนี้
ๆจริงเหรอ
ใช่ เอาอีกรอบอีกรอบขอขออีกรอบ
หืม
อุ้ยฮานาทำอะไรอ่ะลูก อืม
มิเลียม
มันจิกความ
มิเลียมมาซิมเบิ่ง
อืม
มิเลียม
เออ เบิ่งมันกินลูกกินก็มีลมพัด
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
เดี๋ยวกินกับตำหุงล่างกินกับตำหุง
นี่แต่มันก็แจ๋วดีบ่ต้องบ่สูดี
ส้มต
พี่ผู้ข้อมูลพี่ วันนี้ก็สอนลำพัด
มันบ่ได้ออกสมไหม
ำอืม
ต้องว่ามันบ่ได้สมเลย
มันไม่ได้สม
มันออกแบบว่า
ออกรสชาติ
นัว
แบบ
ๆฮานา มานี่
มันออกแบบ เหมือน เหมือนปลาซาบะ น้ำซูชิอ่ะไฟเคยเคยเคยกินปะ
แต่ว่าชาของซูชิ
เปรี้ยวๆอ่ะ แต่น้ำมันเหมือนน้ำซูชิใช่ไหม อากินกับส้มตำ
หืมเนื้อไม่ไข่ปลาทู
อืมกับปลาซาบะมั้งอ่ะ เขาบอกว่ามันทำยากมากเลย พี่บูบอกค่ะให้ แต่มันคือเขาก็เรียกต้นซื้อต้นฉบับเขามา พยายามแบบ
ไม่มียังว่าไม่กลาง
อ่ะขออีกคำ
ตอนบทนะคะ
เขาบอกว่ากินจั่งซี้ อ่ะกินอีกรอบ อ่ะ เขาบอกว่า
เนี่ยลูกลูกพญแอเนี่ยมันจะสั่งสั่งผมหน่อยๆกันนะมันกินอยู่
แล้วก็เตรียมมัน
ผู้ใดดูนี่
ลูก
มันเป็น
อุ๊ยเขาจะเป็นอินฟูแหมอย่าฟ้าวออกไปก่อน
ลูกแอนั่นแหละ เดี๋ยวสุจะมาสีแตกจังซี่สุบ่แล้วเป็น
เพราะ
กินฟูกินฟรีหยัง พอมาหาเขากินอีกหยัง
อืม
ไว้หนึ่งสิอยากนอน
มาเรียมซิมยัง
ยากอีก
ทำไมหนังไม่กินมาเลย
หึ หนังกินได้อยู่แต่ว่ามันเขาว่ามันหยาบ เดี๋ยวกินกับตำหุ่งขอกินกับตำหุ่งก่อน อืม อืม
อันแซ่บเหรอชิม
อืม
มันคิวบ่ปกติพวกมันหมักของแท้
มันว่ากินแต่บักโดนเนาะลืมกดเนาะฟัง
อยู่หน้าเฮา จะไปอยู่น้ำเขาเถอะ เฮาอยู่ในโลกของเฮา
ไม่เอาไม่อร่อย
ฮะ
ใช่ไหมคะ
อุ๊ยอย่าพูดเขา
ใช่ไหมคะ
อุ้ย
จะรู้
นมหนูก็
เขาจะรู้
เขาจะว่าเรา
ไม่ได้กินค่ะร่างนายลูกก็บ่นอนเป็นเธอเป็นเธออยู่
อุ้ยพวกอันนี้ มันเอาออกยากอะ
ท่านเดนล่างอุ้ยไม่ยินนี่บอกดูว่ะ
พวกอันนี้มันฉีก
นมหนูยังมันแห้งข้าง นี่เดี๋ยวเนาะ
เราปัดเลย
หน้าก็แห้งแห้ง
ว้าว
อืม
ดึงแล้วค่ะ <laughs> หางมันหรือเปล่า
พี่บุคคลเห็นเขาดึงหีบ
แมน
เอามาได้แต่พูด เอายูจู
จริงๆอะมันบุ
เอายูจู
ว่าเถอะ
หาข้าวลงกินเฮา กลับไปกินกับตำบักหุ่งเก่าเฮา
ก็ไม่ได้แย่งพี่ปุ๊ก
มันมันก็ไม่ได้แย่มันก็อร่อยอยู่
ตั้ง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 
อร่อย
แซ่บอยู่
ตั้งตั้งตั้งหนึ่งโอ้ลูกใบ
รอคอยมาตั้งห้าวัน สั่งตั้งแต่วันที่ห้า
จริงเหรอถึงที่ไหน
ใช่ ฮะ
นั้นก็หาวันเนี่ย
แต่ใคร เอ่อ ไม่อยากจ่ายแพงก็ ใช้อะไรนะฟัง
ระบบผ่อน
สเปเลเตอร์โอเวอร์เชอร์เออเลเชอร์ เขาเรียกว่า ผ่อนเอาไง
ฮะ
ผ่อนไง ไม่อยากจ่ายแพงไง
โอ้ยไหลกินหม
อ่ะอ่ะส้มตำด้วย อืม พอแล้ว ลูกร้องไห้ จบ